สมดังหวังช่อง7จับคู่เข้มหัสวีร์กับนางเอกคนนี้ลงละครด้วยกันครั้งแรกเป็นคู่พระนางที่หลายคนรอคอยสุดๆสำหรับเข้มหัสวีร์และพิ้งค์พลอยปภาวดีโดยล่าสุดวันนี้ 28 พฤศจิกายน 2565 ทั้งคู่ได้คอนเฟิร์มรับบทนำในละครสะท้อนสังคมเรื่องเมืองแก้วจากปลายปากกาของสีฟ้าและเขียนบทโทรทัศน์โดยศัลยาแน่นอนว่าจะได้รับชมกันผ่านทางช่อง7อย่างแน่นอนและงานนี้มีทัพนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่งไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งณัฐริกาพลภูพัฒน์ฟีฟ้าเปรมอนันต์และอีฟชนิพรเรื่องย่อไม่ว่าจะยุคสมัยใดมนุษย์มักเรียกร้องหาความเป็นธรรมเหตุเพราะมีความไม่เป็นธรรมการฉ้อราษฎร์บังหลวงเกิดในสังคมไทยอยู่เสมอนักศิษย์นักการเมืองท้องถิ่นโดนเล่นงานว่าฉ้อราษฎร์บังหลวงทั้งที่ความเป็นจริงเขาเป็นเพียงแพะรับบาปจนต้องหนีจากสังคมไปอยู่กับพวกชาวกะเหรี่ยงและทำให้เขาเกิดการต่อต้านสังคมการเมืองเป็นอย่างมาก